เอาจ้ำสแต็กลงไป มักไง
เท้า
ยัง
แล้วละวันเนี่ยกินน่ะ
แล้ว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 
โอ้ยได้ยังกินเอามากินไหม
กำลัง กำลังแต่งให้อยู่
เออมามามาสวยแล้วฟ้าไปนี่
โอ้ย เนาะเอาเสื้อสแต็กมีแต่ใส่มีแต่ใส่นี่สแต็กลงไปหัน
เอาถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนไปใส่มืด
ไปใส่เบิดก็บ่ล้างไหม
เอาก็คือว่าล่างสนะ
คนมีเวลาบ่เจ้าอยู่บ้านเจ้าคือบ่ล้าง้
โอ ยมันสิกินจังไดถามเนี่ย
กินล้นทอเว้ย
ฮะ
ฮะ
มันสิกินจังไดนี่ถ้วยน้อยๆเนี่ย
เอาถ้วยน้อยก็จำค่อยๆซั่นตัว
ก็จำแก้วจำแก้วลงมะเขือมันก็หล่น
เอาก็จำค่อยๆตัวเนาะ
เอาสิไปจำควายแล้วมันสิติดเข่าซั่นบ่
บี้ลงบี้ลงตัว
บีลงขั้นบีลงบักเขือมันก็ตก
เนี่ยตกก็เก็บขึ้นมันจะยากหยัง
ผู้ใดล่ะพากินมึงดูมันก็มีเชื้อโรคตัว
เฮ็ดจังไดก็ถึงบ่ได้ล้างถ้วยล้างจานไหม
มันกินบ่ได้ดอกถ้วยมันน้อยโพดโอ้เจ้าก็หาเฮ็ดเนาะ
ถ้วยน้อยกินบ่ได้
แม่น
เบิดดิ
มึงดูน่ะผักเต็มถ้วยมึงดูแก้วปลาแดกอยู่แก่หนึ่งผักอยู่แก่หนึ่งผู้ใดล่ะพาเจ้าเฮ็ดจังซี่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเปลี่ยนให้ดอกซั่น
โอ้
มันบ่ล้างถ้วยเนาะ
อืมมึงดูแก้วปลาแดกเฮ็ดเป็นตาแซ่บๆมาเฮ็ดแนวนี้โอโอเงืดไหล
มันน้อยโพดว่าติ
เออ
เอาจ้ำสแต็กลงไปมักไงจานดาวเทียมบ่ห่างซื่อๆดอกคันห่างกูจะเอามาใส่ให้อยู่จ้ำซะแม่กินบัดนี้บักเขือก็บ่ตกบักเขือก็บ่ออกจ้ำแห้งบัดนี้ก็บ่ฟงฮึจ้ำให้มะเขืออ้อมนี่
จำบ่
เออจ้ำกินจะมันมึงยากถ้วยน้อยก็ว่าถ้วยน้อยเป็นไดถือใจบ่บัดนี้
<laughs>
หื
ใช่ก็ถ้วยหน่อยอยู่
มึงเสี่ยวใหญ่กว่านี้บ่กูมีอยู่ดิกะละมังผสมปูน
<laughs> บ่ละ
จะจมสนาจะจมกินลงไป
กินก็ได้
ถ้วยจานบ่ล้างฮะนี่ถ้าแต่กูมาล้างอยู่ดิบ่ใส่ถ้วยน้อยก็มาตีมันหน่อยใหญ่บ่คักบ่
ไง
หืมหาฟาดมึงกินแล้วก็เมียนน้ำเด้อ
เฒ่าพี่ปอบโอ้ยกูสินั่งลงเป็นจำพี่น้องเอ้ยอย่าจมเด้อเธอหนานะคันบ่มีอย่าจมคือข่อยมันสิได้ลงไปนั่งกินอยู่ในซ้ำกะละมังเด้อแซ่บอยู่เฒ่า